สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆนะครับอยากให้รีวิวไก่ตัวนี้ครับเป็นไก่เยียนนะครับตัวนี้นะครับสู้ไก่บ้างแล้วนะครับสู้ไก่บ้างแล้วนะครับดูนะครับกระดูกโครงสร้างนะครับกระดูกโครงสร้างนะครับเล็กไปนิดนึงนะครับอันนี้นะครับรอยชนตัวนี้นะครับอยู่ที่สองจุดศูนย์ศูนย์พอดีเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะไปได้อีกนะประมาณสองสองสองสามน่าจะไปได้นะครับสําหรับ เพื่อนๆที่ชอบไก่รอยเล็กนะครับผมนี่นะครับปากไวแข้งเร็วนะครับมีลีลาหลบลีกถอดถอยนะครับโยนแข้งแม่นนะครับอันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนี่สู้ไก่แล้วนะครับรอยชนอยู่ที่สองศูนย์ศูนย์นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบไก่ รอยเล็กนะครับไก่ยังโตได้อีกนะครับพอไก่อายุยังไม่เยอะนะครับดูเอ่อเดือยนะครับให้เพื่อนๆดูเดือยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอ่าสังเกตดูเดือยนะครับผมนี่นะครับเห็นนะครับเดือยยังตุ่มๆอยู่นะครับแต่ว่ามันสู้ไก่ก่อนนะครับ ู้ไก่เร็วนะครับโครงสร้างก็เลยอาจจะโตช้าไปนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับตอนนี้2.00โลนะครับก็ยังไปได้อีกนะครับ2.2 2.3น่าจะไปถึงนะครับอันนี้นะครับก็จับค้างไว้นะครับปล่อยไม่ได้ปล่อยแล้วมันจะกวนไก่ตัวโตนะครับไปกวนไก่รุ่นพี่นะครับเพราะว่าไก่รุ่นพี่ที่ลอย สองสี 54, ่สองห้านะครับก็โดนตัวนี้ไล่หมดนะครับนี่นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับตัวนี้นะครับผมก็ลองเอาไปเช็คมาแล้วนะครับเอาไปเช็คมาแล้วเป็นรวมมาแล้วนะครับสามถึงสี่รอบนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับนี่ครับให้ดูนะครับก็มันก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับให้ดูนะครับสวยนะครับเป็นเยียสวยนะครับนี่นะครับ ลอยชนตอนนี้ครับสองจดศนศนย์นะครับแต่สู้ไก่แล้วนะครับเนื่องจากว่ามันสู้ไก่เร็วกันไปนะครับแล้วผมก็เอาไปงมมาสามสีเที่ยวแล้วนะครับการเจริญเติบโตอาจจะชะงักนิดนึงนะครับแต่คิดว่าน่าจะไปได้นะครับสองสองสองสามนะครับลองเอาไปดูนะครับผมแบ่งในราคานะครับเอาไปอ่อเอาไปเช็คดูนะครับหรือว่าเอาไปเล่นสนุกๆนะครับผม แปดใบแดงไม่รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับแปดใบแดงไม่รวมส่งนะครับสวยนะครับสวยนะครับนี่นะโครงสร้างก็ดูดีนะเพื่อนๆแต่รอยชนยังน้อยนิดหนึ่งนะครับสองจุดศูนย์ศูนย์นะครับสู้ไก่แล้วนะครับนี่นะครับไปเช็คมาหลายรอบแล้วด้วยนะครับนี่นะครับถ้าเพื่อนๆที่สนใจราคานี้นะครับหรือเพื่อนๆที่ กำลังออยากได้ไก่นะครับที่ไปฝึกเล่นไปหาดเล่นนะครับหรือว่าไปโฉบเล่นนะครับตัวนี้นะครับเหมาะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่ามือเก่าครับที่มีคู่นะครับประมาณสองต้นๆนะครับเอาตัวนี้นะครับไปใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่สอบถามนะครับขอบคุณเพื่อนๆทางด้านหลังใหม่ด้วยนะครับที่อยากให้รีวิวตัวนี้นะครับ แปดใบแดงไม่รวมส่งนะครับผมนี่นะครับสวยนะครับสู้ไก่แล้วนะครับนี่นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ